กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับเลขหกตัวออกสี่ศูนย์แปด สองสี่หก สี่ศูนย์แปด สองสี่หกเลขสามตัวบนออกสองสี่หก สองสี่หกเลขสองตัวบนออกสี่หกเลขสองตัวล่างออกแปดสอง แปด สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับเลขหกตัวออกสี่ศูนย์แปด สองสี่หก สี่ศูนย์แปด สองสี่หกเลขสามตัวบนออกสองสี่หก สองสี่หกเลขสองตัวบนออกสี่หกเลขสองตัวล่างออกแปดสอง แปด สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับเลขหกตัวออกสี่ศูนย์แปด สองสี่หก สี่ศูนย์แปด สองสี่หกเลขสามตัวบนออกสองสี่หก สองสี่หกเลขสองตัวบนออกสี่หกเลขสองตัวล่างออกแปดสอง แปด สองฟังอีกครั้งนะครับ